ประวัติพระโมคคัลลานะเถระ พระโมคคัลลานะเป็นบุตรพราหมณ์ผู้เป็นนายบ้านชื่อว่าโกริตะ มารดาชื่อนางโมคคัลลี แต่เดิมชื่อว่าโกริตะตามโคตรแห่งบิดา และถูกเรียกชื่อเพราะเป็นบุตรนางโมคคัลลีว่าโมคคัลลานะ พอเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแล้วพวกภิกษุเรียกกันว่าพระโมคคัลลานะ ครั้งนั้นท่านเกิดในโกริตะคามไม่ห่างจากเมืองราชคต ได้เป็นสหายที่รักใคร่กันกับอุปติสมานพผู้มีอายุคราวเดียวกัน และตระกูลของทั้งสองนั้นมั่งคั่ง สมบูรณ์ด้วยโชคทรัพย์ และบริวารเท่าๆกัน มีความคุ้นเคยสนิทสนมกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เมื่อโกริตะมานพเจริญวัยขึ้นก็ได้ศึกษาเล่าเรียนศิลปะด้วยกันกับอุปติสมานพ แม้จะไปเที่ยวหรือทำธุระอะไรก็มักจะไปด้วยกันเสมอ จนกระทั่งเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาก็บวชพร้อมกัน ต่างกันแต่ว่าได้ดวงตาเห็นธรรมครั้งแรกนั้นไม่พร้อมกัน หลังจากอุปสมบทแล้ว7 วันได้ไปทำความเพียรอยู่ที่บ้านกันวามุตตคาม แคว้นมคธเกิดความอ่อนใจนั่งโงกง่วง พระบรมศาสดาเสด็จไปที่นั่นทรงสั่งสอนและแสดงอุบายสำหรับระงับความง่วง8ประการคือ 1. พระโมคคัลลานะเมื่อเธอมีสัญญาอย่างไร ความง่วงนั้นย่อมครอบงำได้ เธอควรทำในใจถึงสัญญานั้นให้มาก จะละความง่วงนั้นได้ 2. หากยังละไม่ได้ เธอควรตรึกตรองพิจารณาถึงธรรมตามที่ตนได้ฟังและได้เรียนมาแล้วด้วยใจของเธอเอง จะละความง่วงได้ 3. หากยังละไม่ได้ เธอควรสาธยายธรรมตามที่ตนได้ฟังและได้เรียนมาโดยพิสดาร จะละความง่วงได้ 4. หากยังละไม่ได้ เธอควรย้อนหูทั้งสองข้างและลูบด้วยฝ่ามือ จะละความง่วงได้ 5. หากยังละไม่ได้ เธอควรลุกขึ้นยืน ลูบในตาด้วยน้ำ เหลียวดูทิศทั้งหลาย แหงนดูดาว จะละความง่วงได้ 6. หากยังละไม่ได้ เธอควรทำในใจถึงอาโลกสัญญา คือความสำคัญในแสงสว่าง ตั้งความสำคัญว่ากลางวันไว้ในใจให้เหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน มีจิตแจ่มใสไม่มีอะไรห่อหุ้ม ทำจิตอันมาละแสงสว่างให้เกิด จะละความง่วงได้ 7. หากยังละไม่ได้ เธอควรอธิษฐานจงกรม กำหนดหมายว่าจะเดินกลับไปกลับมา สำรวมอินทรีย์ มีจิตไม่คิดไปภายนอก จะละความง่วงได้ 8. หากยังละไม่ได้ เธอควรสำเร็จสีหสยา คือนอนตะแคงเบื้องขวา ซ้อนเท้าเลื่อมกัน มีสติสัมปชัญญะตั้งใจว่าจะลุกขึ้น พอเธอตื่นแล้วควรรีบลุกขึ้น ด้วยการตั้งใจว่าจะไม่ประกอบสุขในการนอน จะไม่ประกอบสุขในการเอนหลัง จะไม่ประกอบสุขในการเคลิ้มหลับครั้นตรัสสอนอุบายสำหรับระงับความง่วงอย่างนี้แล้ว ทรงสั่งสอนให้สำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ชูงวง คือการถือตัว เข้าไปสู่ตระกูลจักไม่พูดคำที่เป็นเหตุให้คนเถียงกัน เข้าใจผิดต่อกัน และตรัสสอนให้ยินดีด้วยที่นั่งที่นอน อันเงียบสงัด และควรเป็นอยู่ตามลำพังสมณวิสัย เมื่อตรัสสอนอย่างนี้แล้ว พระโมคคัลลานะกราบทูลถามว่าโดยย่อข้อปฏิบัติเพียงเท่าไหร่ ภิกษุชื่อว่าน้อมไปแล้วในธรรมที่สิ้นตัณหา มีความสำเร็จล่วง ส่วนเกษมจากโยคะธรรมเป็นพรหมจารี บุคคลยิ่งกว่าผู้อื่น มีที่สุดกว่าผู้อื่น ประเสริฐสุดกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระบรมศาสดาตรัสตอบว่าโมคคัลลานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้เสดับแล้วว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เธอทราบชัดธรรมทั้งปวงด้วยปัญญาอันวิเศษย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงได้ เธอได้ประสบเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขก็ดี เป็นทุกข์ก็ดี มิใช่สุข มิใช่ทุกข์ก็ดี เธอพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง พิจารณาเห็นด้วยปัญญา เป็นเครื่องหน่าย เป็นเครื่องดับ เป็นเครื่องสละคือในเวทนาทั้งหลายนั้น เมื่อพิจารณาเห็นดังนั้น ย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่น สิ่งอะไรอะไรในโลกไม่มีความสะดุ้งหวาดหวั่น ย่อมดับกิเลสให้สงบได้ด้วยตนเอง และทราบชัดว่าชาตินี้สิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่จะต้องทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะทำอย่างนี้อีกมิได้มี ว่าโดยย่อข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้แหละ ภิกษุได้ชื่อว่าน้อมไปแล้วในธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา ท่านพระโมคคัลลานะได้ปฏิบัติตามโอวาทที่พระบรมศาสดาตรัสสั่งสอน ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้น ครั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว พระโมคคัลลานะได้เป็นกำลังสำคัญของพระบรมศาสดาในการดำเนินกิจการต่างๆ ตามที่พระองค์ทรงดำริให้สำเร็จ เพราะท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากจึงได้รับการยกย่องจากสมเด็จพระบรมศาสดาว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางเป็นผู้มีฤทธิ์ และทรงยกย่องว่าเป็นคู่พระอัครสาวกคู่กันกับพระสารีบุตรในการอุปการะภิกษุผู้เข้ามาบวชในพระธรรมวินัย ดังกล่าวในประวัติศาสตร์ว่า สารีบุตรเปรียบเหมือนมารดาผู้ยังบุตรให้เกิด โมคคัลลานะเปรียบเหมือนนางนมผู้เลี้ยงทารกที่เกิดแล้ว สารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาบันผล โมคคัลลานะแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณเบื้องบนที่สูงกว่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงมีคำยกย่องว่า สารีบุตรเป็นพระอัครสาวกฝ่ายขวา พระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกฝ่ายซ้าย พระธรรมเทศนาของพระโมคคัลลานะไม่ค่อยจะมีที่เป็นโอวาทให้แก่ภิกษุสงฆ์ มีเพียงแต่อนุมานสูตร ซึ่งว่าด้วยธรรมินทำให้คนเป็นผู้ว่ายากหรือง่าย ในมัชฌิมนิกายกล่าวว่า ท่านพระโมคคัลลานะเข้าใจในนวกรรม คือการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเมื่อนางวิสาขะมหาอุบาสิกาสร้างบุพารามในเมืองสาวัตถี พระบรมศาสดารับสั่งให้ท่านเป็นนวกรรมาธิฐายี คือผู้ควบคุมการก่อสร้างครั้นเมื่อพระโมคคัลลานะพำพับอยู่ณตำบลกาลศิลา แคว้นมคธ พวกเดียรถีย์ปรึกษากันว่าบรรดาลาภสักการะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแก่พระบรมศาสดาในครั้งนั้นก็เพราะอาศัยพระโมคคัลลานะ เพราะสามารถนำข่าวในสวรรค์และนรกมาแจ้งแก่มนุษย์ ชักนำให้ประชาชนเกิดความเลื่อมใส ถ้าพวกเรากำจัดพระโมคคัลลานะเสียได้แล้ว ลัทธิของพวกเราก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นลาภสักการะต่างๆก็จะมาหาพวกเราหมด เมื่อปรึกษากันดังนั้นแล้วจึงจ้างโจรผู้ร้ายให้ลอบฆ่าพระโมคคัลลานะ เมื่อโจรมาท่านพระโมคคัลลานะทราบเหตุนั้นจึงหนีไปเสียสองครั้ง ครั้งที่สามท่านพิจารณาเห็นว่ากรรมตามทันจึงไม่หนี พวกโจรผู้ร้ายจึงได้ทุบตีจนร่างกายแหลกเหลว ก็สำคัญว่าตายแล้ว จึงนำร่างท่านไปซ่อนไว้ในพุ่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วพากันหนีไป ท่านพระโมคคัลลานะยังไม่มรณะ เยียวยาอัตภาพให้หายด้วยกำลังญาณ แล้วเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดา แล้วทูลลากลับปรินิพพานณที่เกิดเหตุ ในวันเดือนดับเดือน 12 หลังพระสารีบุตร 15 วัน สมเด็จพระบรมศาสดาได้เสด็จไปทำฌาปนกิจ แล้วรับสั่งให้นำอัฐธาตุมาก่อเจดีย์ บรรจุไว้ณที่ใกล้ประตูวัดเวฬุวัฒน์